ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
แรกๆเกิดมาเนาะพ่อกับแม่อะค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนตาบอดทำอะไรก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือมันก็เรียนกับเขาไม่ได้ท่องจำอย่างเดียวสวัสดีค่ะชื่อนางสาวภารณีฟองทาค่ะชื่อเล่นสงกรานต์ค่ะตอนนี้ก็คือทำทำนวดอยู่สปาเซนวารีในโรงแรมเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะแรกๆเกิดมาเนาะตาเราเหมือนคนตาดีเปียบเลยไม่มีใครรู้พ่อกับแม่อะค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนตาบอดผลสุดท้ายตอนที่ไปหาหมอรามาธิบดีมารักษาตรงนี้ถึงรู้ว่าเส้นประสาทตาไม่เดินแล้วไม่ทำงานแล้วจำเป็นต้องอยู่แบบนี้ค่ะก็คือมีพี่ๆท่านหนึ่งที่เขาไปเที่ยวที่โรงเรียนเนาะพี่ๆศิษย์เก่าเหมือนกับก็นั่งคุยกันค่ะก็ถามถึงพี่เขาทำยังไงเนาะถึงพี่เขามีรายได้ก็เขาก็ตอบว่าเขาเป็นหมอนวดค่ะส่วนใหญ่เป็นหมอนวดค่ะคนตาบอดคิดว่าอยากไปเรียนบ้างอยากไปทำบ้างค่ะจะได้มีเงินเหมือนพี่ๆเขาค่ะพอกินพอใช้ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะพอมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยมีปัญหาค่ะมีปัญหามากสามเดือนแรกที่ปรับตัวยากก็คือเราไม่รู้จะไปยังไงมายังไงค่ะเพราะไม่เคยเดินทางด้วยตัวเองไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองเท่าไหร่เราต้องปฏิบัติจริงหรือมีคนจับมือสอนให้ปฏิบัติอะค่ะถึงจะทำได้หลังจากที่เราเรียนจบแล้วใช่ไหมคะไปช่วยเขานวดบ้างที่ศูนย์ระหว่างเชียงใหม่กับลำปางพี่ก็เดินทางระหว่างสองจังหวัดนี้เนาะมีครูคนหนึ่งเขาพูดขึ้นว่าหนูหนูยอมไปสัมภาษณ์ไหมโรงแรมเซ็นทราเขาอะต้องการคนทำงานอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนพิการเอาไหมลูกลองทำดูแรกๆหนูก็คิดว่าไม่อยากจะมาหรอกกรุงเทพเราถึงกลับมากรุงเทพอีกอะค่ะเราถึงกลับมายอมกลับมาสู้อะค่ะ พอเราตัดสินใจการทำงานที่นี่ เราก็มีรายได้ที่มั่นคงเนาะ แล้วเราก็ได้ฝึกฝนเรื่องเกี่ยวกับพวกภาษาบ้าง การนวดบ้างบุคลิกภาพบ้าง เอื้อต่อเราเยอะเลยค่ะ พูดถึงที่นี่น่ารักค่ะ <laughs>
พอทำงานกับพี่เขาไปเรื่อยค่ะ ก็เห็นว่าพี่เขาอะค่ะทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลย แล้วก็บางทีก็แทบจะลืมไปเลยอะค่ะว่าพี่เขาเป็นคนตาบอด รู้สึกเหมือนพี่เขาเป็นคนปกติทั่วไปเลยค่ะ
นโยบายที่เรามีเป็นรูปธรรมเมื่อปี สองห้าห้าสี่ ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปี สองห้าสี่ห้า เราเริ่มรับคนพิการคนแรกเข้ามาทำงาน เป็นคนพิการทางสายตามาทำเป็น spa therapist เหมือนกันนะคะ แนวคิดของเราก็เพื่อที่จะให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกอย่างที่พนักงานทั่วไปมีคนพิการมีหมด ก็ขอการันตีขอยืนยันว่าการจ้างงานคนพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานใดๆเลย
ค่าเดินทาง ค่ารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เดือนละแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาท เก็บไว้แบบว่าซื้อของซื้อของบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็รวมๆไว้ให้กับครอบครัวบ้างค่ะ เพราะเราพอมีรายได้เนาะ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือตามที่กฎหมายอื่นกำหนดได้แก่การคุ้มครองสิทธิคนพิการด้านบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ ในเรื่องการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ และสื่อส่งเสริมพัฒนาการ เพื่อปรับสภาพทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้ หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้น
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ